มาเปิดเครื่อง spender tc-7g ปั๊บเข้าให้ ตัวนี้เตรียมส่งนะครับลูกค้าลง ID แอดช่องให้เรียบร้อย ประชาชนทั่วไปสามารถซื้อและนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น spender tc-7g นะครับ ลงระบบไว้ 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็น spender กับ zello แต่ตัวนี้ลูกค้าเน้น zello นะ เปิดเครื่องขึ้นมาก็จะรันระบบ zello ให้อัตโนมัติเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ไม่ถึง 1 นาทีนะครับ รอนะครับ ตอนนี้ 37 วิแล้ว มาดูว่าจะถึง 1 นาทีหรือเปล่า เอาละครับ ตอนนี้ 42 วินาทีแล้ว ครับไม่ถึง 1 นาทีนะ เพราะว่าผมกดอัดวิดีโอไปก่อนหน้าที่จะเปิดเครื่องแล้วเนาะครับ 50 วินาทีแล้วนะครับ ประมาณ 1 นาทีพอดีหรือเปล่า รันนะครับ รอ zello เด้งขึ้นมาปุ๊บ 1 นาทีพอดีคอยดูนะ นี่ไง 1 นาทีพอดีเป๊ะเลยนะครับ ในการรันระบบไม่นานครับ ไม่นานนะครับ ใช้งานได้ดีด้วย มาแล้วครับ
อันนี้ต้องลบไหม
โอ้โห ลำโพงนี่ดังลั่นเลยนะครับ ตัวนี้ เปิดดังมากก็ไม่ดีครับ ลำโพงแตก
อยู่ห้องเทพ
<laughs> ดังเลยนะครับ นี่ครับ นี่ยังไม่สุดนะครับ
เออาร์บึ้มเลือก AR 2220เปลี่ยน
สายฟังนี่ฟังจนรำคาญนะครับ
14500 14500ไม่เคยครับผมส่วนระบบอีสตาร์นะครับ 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับ เชิญชวนทดสอบได้นะครับผม
ตัวนี้เป็นช่องใส่ซิมนะครับ
ที่เดียวกับตลาดสาครถูกต้องหรือไม่
ตอนนี้สามารถที่จะเสียบชาร์จ
อ๋อมันจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมใช่ไหมมันจะให้
Type C ตรงนี้ได้นะครับ ปุ่มกด PTT
บางทีความสว่างหรือความอะไรไม่ชัดเจนรูปภาพไม่ได้มาตรฐาน
เราเลือกช่องปุ๊บใช่ไหม ปุ๊บมันก็จะเงียบนะครับ ทีนี้เราก็กด PT พูดเลย 1 2 3 4 5 ทดสอบเช็ค อันนี้ห่างไมค์มากนะ เสียงมันก็จะเบาหน่อย 1 2 3 4 5 ทดสอบเช็ค อันนี้ห่างไมค์มากนะ เสียงมันก็จะเบาหน่อย ปิดจอ 1 2 3 4 5 ทดสอบเช็ค 1 2 3 4 5 ทดสอบเช็ค